ใครมาขับรถเส้นหน้าโรงพยาบาลน้ำพองนี่ระวังหน่อยนะครับเส้นไหน ย้อนสอนเยอะมากเลย เรามาดูกัน ว่า1 นาทีนี้จะเยอะขนาดไหน ตอนเช้านี้เยอะมาก บางทีไม่ได้มีแต่มอไซค์นะย้อนสอนบางทีเจอยันพวกรถ รถกระบะรถเก๋งดีไม่ดีวันดีคืนดีเจอยันรถ6 ล้อก็มี เป็นอะไรที่อันตรายเอาเรื่องเนี่ยครับกระบะคันนี้ก็ย้อนออกมาเพื่อจะกลับรถทั้งที่ถ้าตรงไปทางนู้นอีกสัก500 เมตรก็มีที่กลับรถก็ไม่ไปกัน เนี่ยครับ มักง่ายจนเป็นนิสัย ใครขับเส้นนี้ก็ระวังนะครับมีกระบะมาแล้วอีกหนึ่งคันนะเห็นไหม เนี่ย แค่ถ้าขึ้นขับตรงไปอีก